สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมานับเส้น transition กันนะฮะ โดย หนึ่ง state นะครับ จะมีเส้น transition เท่ากับ สองกำลัง n n ที่ว่านี่คือ input นะครับ โดยที่ input เราจะมี สาม สามตัวเนาะ อืม cs s clock แล้วก็ id แล้วกัน อ่ะ แปลว่าหนึ่ง state จะมีเท่ากับสองกำลังสามเท่ากับแปด โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะมาเริ่มนับเลยนะ state แรก ศูนย์ x x ก็จะมี ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็มี หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ หนึ่ง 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 รวมกันได้แปดวิธี เอ้ยถูกแล้ว โอเค state ที่หนึ่งก็ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ หนึ่ง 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 ก็แปดวิธี state สอง โอเค state สองก็จะมี หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สองแล้ว แล้วก็ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ตอนนี้สี่แล้ว อีกสี่ก็จะเป็น ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง อันนี้คือเส้นนี้นะ ก็จะเป็น สี่ สอง สอง ก็จะเป็นแปดวิธี ครับผม state สาม อ่ะ เริ่มที่เส้นนี้ก่อนเลย ศูนย์ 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 ถึง ศูนย์ เอ๊ะ อืม ถึง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เส้นสีดำก็จะมีสี่วิธี ที่วนลูปก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ กับ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สองวิธี อึ๊บ แล้วก็มาตรงนี้ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ อีกหนึ่งวิธี แล้วก็ หนึ่ง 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 อีกหนึ่งวิธี เอ้ย เขียนผิด หนึ่ง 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 เส้นนี้ก็จะเป็น หนึ่ง หนึ่ง เอ้ย ผมเปลี่ยน เปลี่ยนปากกาดีกว่า หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ รวมกันได้แปด โอเค ต่อมามา state สี่ เส้นนี้ก็จะมี ศูนย์ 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 ถึง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เหมือนเดิมครับ สี่วิธีเส้นนี้ เส้นนี้ก็ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 แล้วก็เส้นนี้ก็จะเป็น หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง รวมกันได้แปด state ห้า เส้นนี้ก็ ศูนย์ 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 ถึง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สี่วิธี เส้นนี้ก็ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 แล้วก็เส้นนี้ หนึ่ง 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 เส้นนี้ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ รวมกันก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นี้เหมือนเดิมครับ สี่วิธีครับ เส้นนี้ สองวิธีครับ แล้วก็เส้นนี้ รวมกันครับ สี่ สอง สอง แปดวิธี เส้นนี้ก็ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ถึง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สี่วิธี นี้ก็จะเป็นหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สองวิธี เส้นนี้หนึ่งวิธี แล้วก็เส้นนี้หนึ่งวิธีครับ รวมกันได้แปด เขียนยาวๆเลยดีกว่า จึ๊บ เจ็ดสิบก็ เส้นนี้ก็ ศูนย์ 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 ถึง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สี่ แล้วก็เส้นนี้อีกสองวิธี งั้นได้แปด ต่อไปเจ็ดสิบเอ็ดเส้นนี้หนึ่งวิธี
อ่ะใครเอาขนมปังอันไหน
อุ้ย เส้นนี้หนึ่งวิธี ตรงนี้อีกสองวิธีครับ แล้วตรงนี้ ศูนย์ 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 ถึง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สี่วิธีครับ แปดวิธี
มันกลิ่นอะไรอ่ะมันอะไรตกแน่เลยตรงโต๊ะนั้นอ่ะ
อือฮึ
อ่ะเอาไหนคะ
เส้นนี้ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
ไม่กินเลยค่ะ
สี่วิธีครับ แล้วตรงนี้ ไม่รู้งานเลยวะแม่เงียบๆหน่อย
อันไหนก็ได้ลูกอันไหนก็ได้อ่ะแม่กินไปอันหนึ่งแล้วแม่อิ่มแล้วอ่ะปลาแบ่งกัน
แปดวิธีครับ ขออภัยครับ อ่า อันนี้หนึ่งวิธี
ตรงนี้
ตรงนี้อีกสี่วิธี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ตรงนี้อีกสองวิธี หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง อันนี้หนึ่งวิธีครับ แปด
ตกน้ำ
ที่เจ็ด สิบสี่ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 เส้นนี้ ศูนย์ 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 ถึง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สี่วิธี เขียนครบแล้วใช่ไหมนะ เส้นนี้สองวิธีครับ สอง สอง สี่ โอเค แปดครับ อ่ะ
เดิน
ไฮสเตทสิบห้า หนึ่งวิธี หนึ่งวิธี นี้สองวิธี อันนี้สี่ รวมกันเป็นแปดวิธีครับ เขียนให้ด้วยแล้วกัน อ่ะ นี่ครับ นี่ครับที่ stage สิบหก stage สิบหกก็ตรงนี้ก็จะมี หนึ่งศูนย์ศูนย์ถึงหนึ่งหนึ่งหนึ่ง แล้วก็จะมีศูนย์ศูนย์ศูนย์ถึงศูนย์หนึ่งหนึ่งรวมกันได้แปดวิธี stage สิบเจ็ดก็เหมือนกันครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์ถึงหนึ่งหนึ่งหนึ่ง แล้วก็มีศูนย์ศูนย์ศูนย์ถึงศูนย์หนึ่งหนึ่ง แปดวิธีเหมือนกัน ก็แปดวิธีทุกเส้นนั่นแหละครับ <laughs> จริงๆแล้ว อ่ะ stage สิบแปด ก็มีศูนย์ศูนย์ศูนย์ถึงศูนย์หนึ่งหนึ่ง แล้วก็หนึ่งศูนย์ศูนย์ถึงหนึ่งหนึ่งหนึ่ง แปดวิธี stage สิบเก้าก็ แปดวิธี โอเคครับ ครบแล้วครับผม